นักเรียนรวย วี เอส นักเรียนจน ก็คนเหมือนกัน กระเป๋านักเรียน นักเรียนจน
อ่ะนักเรียนสวัสดีโอ้โห นี่ห้องนี้มาสายตลอดครูนี่มาเป็นคนแรกประจำยังไม่มีใครมาเลยดูซิเนี่ยใครจะมาก่อนเนี่ยอ้าวเด็กหญิงนัชชามาคนแรกเลยมาแล้วมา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 ไหนไอ้แล้วเธอไม่มีกระเป๋านักเรียนมาเหรอ
นี่ค่ะ นี่ค่ะครูกระเป๋านักเรียนหนูเป็นสีฟ้า
นี่กระเป๋านักเรียนเธอเหรอ ทำไมไม่ใช้เป็นกระเป๋าไอ้ที่มันแบบว่าดีๆหน่อยอ่ะนี่มันถุงผ้าเนี่ยเอาไปจ่ายตลาดนี่ลูก
หนูไม่มีตังค์ชี้ค่ะครู
อ๋อแม่ไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
ขอโทษค่ะคุณคุณมึงผิดระเบียบใช่ไหมคะ
โอ้เออผิดไหมอ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรคุณลุงไม่มีตังค์ซื้อลูกอ่ะนั่งนั่งนั่งอ่ะนั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะ
นักเรียนรวย มาแล้วค่ะครู
โอ้
หนูมาทันเวลาใช่ไหมคะ
มาได้เลย มาทันเวลาอะไรล่ะเนี่ยนี่สายไปตั้งเท่าไหร่ทำไมเธอถึงมาสายฮะเด็กหญิงพริม
แหมครูค่ะก็โรงเรียนนี้ค่ะหนูบอกผอ.ไม่รู้กี่ครั้งแล้วค่ะว่าให้ติดลิฟต์ให้ติดลิฟต์เนี่ยดูกระเป๋าหนูสิคะเนี่ยข้าวของสัมภาระก็เยอะกว่าจะขึ้นมาแบกขึ้นมาถึงชั้นห้าเนี่ยค่ะมันเหนื่อยมากเลยนะคะครูหนูขอให้ติดลิฟต์ทำไมไม่ติดลิฟต์ล่ะคะ
โหบอกให้โรงเรียนติดลิฟต์แล้วดูเธอขนอะไรมาเยอะแยะนี่เธอดูกระเป๋านัชชาสิ
หากระเป๋านัชชาไหนคะครูกระเป๋านัชชาไหนอะคะครู
พิมพ์กระเป๋านักเรียนฉันอยู่นี่ไง
หา ถุงจ่ายตลาดเนี่ยเหรอกระเป๋านักเรียนเธอ
ทำไมเหรอ
ก็ไม่ไม่ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ก็ไม่เหมือนกระเป๋านักเรียนแค่นั้นเองอะอะ
แหม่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 แล้วดูเธอสิเนี่ยกระเป๋านักเรียนอะไรมาเป็นแบบนี้เนี่ย
แม่คุณครูค่ะก็หนูค่ะบอกผอ.แล้วว่ากระเป๋าโรงเรียนนะคะใบเล็กยินลิกแบบนั้นหนูใช้ไม่ได้แล้วค่ะมันใส่ไม่พอนี่ต้องกระเป๋าเดินทางแบบนี้ค่ะครู
อ่ะโอโอเคโอเคอ่ะไปนั่งไปนั่งครูปวดหัวกับเธอจริงๆเลยเด็กหญิงพิมพ์นั่งนั่งที่เรียบร้อยค่ะ
ค่ะ ชุดนักเรียนนักเรียนจน
อ่ะนักเรียนคะวันนี้ครูจะตรวจเครื่องแต่งกายนะคะ
นัชชาวันนี้ครูจะตรวจเครื่องแต่งกายเธอเสร็จแน่
ทำไมเหรอพิมพ์
กะดูเธอสินัชชาเนี่ยปกกะขาดลุยซุยกระเป๋ากะขาดดูดำปิ๊ดปีอะไรเธอยืนสิเธอยืนเนี่ยดูสิเข็มขัดเป็นเชือกฟางอะโหยไม่ดีเลยนัชชา
ก็เราบอกว่าไม่มีตังค์ชิ้นในพิมพ์
ฮะไม่มีตังค์ซื้อชุดใหม่เหรอนัชชาโหแค่เสื้อตัวละไม่กี่บาทก็ไม่มีตังค์ซื้อเหรอ
อุ้ยคุยอะไรกันคะเด็กๆเด็กหญิงนัชชาออกมาคนแรกเลยค่ะตรวจระเบียบออกมาค่ะเด็กหญิงนัชชาไหนครูดูซิถูกระเบียบหรือเปล่าทรงผมอ่ะโอเคเรียบร้อยโอ้โหแต่ว่าเสื้อเนี่ยนะทำไมมันวิ่นอย่างนี้ล่ะคะปกก็ขาดเป่าขาดแล้วทำไมมันดำเก่าอย่างนี้ลูก
มันมีคนบริจาคมาให้ค่ะครู
โอ้ครูลืมไปบ้านหนูจนเนาะไม่มีตังค์ซื้อเลยต้องเอาเสื้อบริจาคเนาะลูกแล้วทำไมมันถึงดำอย่างนี้อะลูก
ห ไม่แค่ตัวเดียวค่ะครูมันทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อมีแค่ตัวเดียวต้องใส่ทุกวันเลยมันเลยดำซักไม่ทันเลยใช่ไหมเอองั้นไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
ครูแบบนี้ยังไม่เรียกผิดระเบียบอีกเหรอคะเนี่ยเสื้อขาดลุงลิงไม่เป็นเสื้อนักเรียนแล้วค่ะ
แหมเด็กหญิงพริมไม่ได้ยินเหรอคะก็นัชชาเขาบอกเขามีตัวเดียวเนี่ยมันซักไม่ได้ค่ะโอ้ย นัชชาแล้วนี่มันเชือกอะไรเอามาผูกเอวไว้ทำไมคะ
ถ้าไม่ผูกมันจะหลุดค่ะครู
ครูคะอย่างนี้ผิดระเบียบแน่นอนค่ะชุดนักเรียนหญิงมีที่ไหนเอาเชือกมาผูก
หืม ถูกระเบียบค่ะ
ครูลำเอียงอะค่ะ
ไม่ต้องไปสนใจเด็กหญิงพิมพ์ค่ะครูเป็นผู้ตัดสินค่ะ โอ้ นัชชา ถุงเท้าโอ้โหนิ้วออกมาหายใจข้างนอกด้วยอันนี้ก็บริจาคมาเหมือนกันเหรอคะ
อันนี้ไม่ได้บริจาคค่ะ
เอ้าแล้วทำไมมันถึงใหญ่โตอย่างเงี้ยลูก
มันเป็นของแม่หนูค่ะ
ของแม่งั้นมันน่าจะมีอายุมากกว่าสามสิบปีแล้วหรือเปล่าคะ
ไม่ได้มาจากยายอีกทีค่ะ
เออถ้าอย่างนั้นอาจจะร่วมร้อยปีแล้วล่ะ
โอ้โหถุงเท้ารุ่นดึกดำบรรพ์
อ่ะเด็กหญิงนัชชาการตรวจระเบียบของเธอนั้นเครื่องแต่งกายทุกอย่างผ่านค่ะไปนั่งที่ได้เลย
หาผ่านได้ไงเนี่ยครูไม่ยุติธรรมเลยอ่ะ
อ่ะเด็กหญิงพิมพ์ตาเธอแล้วค่ะออกมาเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนรวยครูคะของหนูผ่านแน่นอนค่ะไม่มีอะไรผิดกฎระเบียบเลยค่ะครู
ไหนดูผมสิผมผิดระเบียบนะคะ
ค่ะ ผิดระเบียบตรงไหนคะครู
เธอปล่อยผมค่ะโรงเรียนนี้ห้ามปล่อยผมค่ะและอีกอย่างหนึ่งนะคะโบอันเบลเลอร์บัตเทอร์นี่คืออะไรคะ
ปล่อยผม อุ้ยครูนี่บอเพชรแท้เลยนะคะเพชรจริงเลยค่ะครู
ผิดระเบียบค่ะโบผิดระเบียบของมีค่าผิดระเบียบปล่อยผมผิดระเบียบค่ะ
โอ้ยอะช่างมันเถอะแต่เสื้อหนูหนูมั่นใจนะคะว่าถูกระเบียบแน่นอนเพราะว่าหนูไม่ได้ขาดสุรุ่ยสุร่ายอะไรเหมือนนัชชานะคะนี่หนูซื้อมา
เขาเรียกว่าขาดรุ่ยร่ายค่ะ
อ๋อค่ะรุ่ยได้ค่ะครูนี่หนูซื้อใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะคะอาทิตย์หนึ่งใช้เสร็จหนูก็ทิ้งแล้วค่ะ
ผิดระเบียบค่ะ
ผิดระเบียบเออคือคือครู
เธอไม่ติดกระดุมค่ะ
ไม่มันแค่ลืมนิดเดียวเองอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ขาดเลยค่ะครู
ผิดระเบียบค่ะ
ฮะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ทำไมคะครู
ถุงเท้านี่ค่ะถุงเท้านี่ค่ะ
แหมนี่ก็ไม่ใช่ของยายหนูของทวดหนูนะคะครูเป็นของหนูเองค่ะเพิ่งซื้อใหม่ค่ะ
ถุงเท้าเธอมีลายแบบนี้ไม่ได้นะคะผิดระเบียบค่ะ
ฮะ เฮ้ยครูลำเอียงอ่ะที่นัชชาแย่กว่าของหนูตั้งเยอะครูยังให้ผ่านเลยอ่ะ
นี่ของนัชชาน่ะเขาถูกระเบียบทุกอย่างมันแค่ใหญ่เกินไปเก่าเกินไปอะไรอย่างนี้แค่นั้นแต่ของเธอเนี่ยผิดระเบียบฉะนั้นของเธอไม่ผ่านนะคะวันนี้คะแนนจิตพิสัยโดนหักยี่สิบคะแนนไปนั่งที่ได้ค่ะไม่มีข้อแม้อะไรทั้งสิ้นค่ะ
โอ้ ยครูอ่ะ โห ค่ะ อุปกรณ์การเรี ยน นักเรียนจน
อ่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเราจะทำแบบฝึกหัดที่ครูบอกนะคะ อุปกรณ์การเรียนทุกคนต้องพร้อมนะ หนังสือปากกาไม้บรรทัดยางลบค่ะ เด็กหญิงณชาคะไหนเอาอุปกรณ์การเรียนออกมาซิมีครบหรือเปล่าคะไหนดูซิสมุดมีไหมสมุด ไหนคะเออดีมากค่ะ ไม้บรรทัดล่ะคะ ไม้บรรทัดดินสอ
หา
ดินสอมีไหมคะ ไหน หูยตายละอ๋อโอ้โห
โห เดี๋ยวนะนัชชา
มีทั้งดินสอปากกายางลบครบครันเลย
นัชชาเธอไม่มีกระเป๋าดินสอเหรอ
ไม่มีเราไม่มีหรอกพิมพ์
โหนัชชาขนาดกระเป๋าดินสอเธอยังไม่มีเลยเหรอเนี่ย นักเรียนรวย
แหม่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 ไม่ต้องสนใจของคนอื่นเลยคือนัชชาไป
เฮ้ย
ไหนเอาของเธอมาดูสิคะ
ครูอย่าตกใจนะคะ
อืม
นี่ค่ะคร
โอ้โหโอ้โหเออเออว่าโหอะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้นี่เอาหนังสือออกมาเลยค่ะ
ได้เลยค่ะครูหนังสือ
หนังสือเรียนค่ะ อ่าเร็วสิคะหนังสือเรียนค่ะ
ครูคะ เราต้องใช้หนังสือเรียนด้วยเหรอคะ
โอ้โหนี่เด็กหญิงพิมพ์เธอเป็นนักเรียนเธอไม่ใช้หนังสือเรียนแล้วเธอใช้อะไรคะ
คือ เออแม่เออหนูไม่ได้เอามาค่ะครู
โอ้ตายตายตายอ่ะอ่ะงั้นเอาสมุดออกมาก็ได้ค่ะสมุด
ได้ค่ะ สมุด ไม่มีค่ะครู
สมุดก็ไม่เอามาแล้วในกระเป๋าเธอนี่มันใหญ่ตรงมันมีอะไรกันแน่เนี่ยฮะ
อ๋อมันก็มีเออ <laughs> อย่าจ๋าตกใจนะคะครู หูฟังค่ะครู
หูฟัง
iPad ค่ะครู
แพท
โทรศัพท์ค่ะครู มีกล่องดินสอค่ะ
อ่ะพอก่อนค่ะพอก่อนค่ะคือไอ้พวกเนี้ยเอามาทำอะไรคะ
ก็ก็เอามามันต้องใช้ค่ะครูมันจำเป็นต้องใช้ในชีวิตประจำ
มันไม่ใช่ของจำเป็นต้องใช้เลยนะคะอย่างนั้นเอาปากกาออกมาค่ะ
ได้เลยค่ะครูนี่หนูมีปากกาครบทุกสีเลยค่ะครูอยากได้สีอะไรบอกหนูเลยค่ะ
นี่ ครูไม่ได้อยากได้ระเบียบโรงเรียนเราเวลาทำงานทำการบ้านจะต้องใช้ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินเท่านั้นค่ะ
น้ำเงิน ไม่มีค่ะครูหนูมีทุกสียกเว้นสีน้ำเงินค่ะครูครูเอาสีแดงแทนได้ไหมคะหรือสีชมพูได้ไหมคะ
โอ้โห ไม่ได้เธอทำการบ้านเลขอย่างนี้เธอใช้ขีดสีชมพูเขียนดีมีเหรอเอาดินสอมาดินสอมีดินสอไหมคะ
โอ้ย ดินสอ อ่ะได้เลยค่ะครูอย่าตกใจนะคะครู
โอ้มันอะไรกันนะโอ้โห
แทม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 
ดี กระเป๋าเจมส์บอนด์ของเธอวันนี้ไม่มีวิชาศิลปะเธอจะแบกสีอะไรมาขนาดนี้ครูต้องการดินสอสีดำอะค่ะดินสอที่จะเอามาคัดไทยอะค่ะ
อ่ามี เอ่อ
ดินสอค่ะ
หนูไม่มีค่ะครูคือหนูมีทุกสีเลยนะคะเนี่ยครูมีไล่เฉดสีทุกสียกเว้นสีดำค่ะครู
โอ้ยเด็กหญิงพิมพ์เธอเก็บของเธอไปเลยเนี่ยไม่มีประโยชน์จะขนมาทำไมไม่มีประโยชน์เลยครูเซ็งครูไม่สอนแล้วเด็กหญิงณชาคะทำแบบฝึกหัดไปนะคะครูจะไปประชุมแล้วค่ะปวดหัวมาก
อ้าว แล้วครู ไปประชุมอีกแล้วเหรอคะครู อ้าวของเล่น นักเรียนจนเย้นะชาครูไม่อยู่แล้วงั้นเรามาเล่นของเล่นกันไหม
พิ เรามีของเล่นมาอวดด้วยนี่ไง
ไหนของเล่นที่เธอจะมาอะเจ้ย นี่เหรอของเล่นที่เธอจะมาอวดอะเจ้ยมันเล่นได้เหรอเล่นยังไงอะนะชา
เขาเอาหมุน
อ๋อเป็นของเล่นไข่ลานเหรอ
สนุกมากนะพิมพ์ฉันให้ยืมเล่นเอาไหม
นักเรียนรวย อันนั้นเรียกของเล่นเหรอฉันว่าไม่นะอย่างนี้ต่างหากเรียกของเล่นอันนี้คือตุ๊กตาบรายตัวละสองหมื่นนี่เสื้อก็สามพันห้าแล้วส่วนรองเท้านี่สองพัน
สลับกันดีไหม
สลับล้อจะเอาของเธอไปเถอะฉันเกรงใจ นี่นะชาอันนี้ limited edition เลยนะฉันเรียกมันว่าน้องชมพู่ เธอดูสิเปลี่ยนสีตาได้ด้วยนี่ เอ้ยกระพริบตาแล้วเปลี่ยนสีตา
ใช่ฉันก็เห็นน่ะ
อุ้ยระวังเบาๆเบาๆเสื้อนี้มันต้อง สามพันห้าร้อย นะเนี่ยมันแพงอย่าไปจับมันเดี๋ยวมันขาดอ่ะนะชาหยุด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 ฉันว่าเธอไปเล่นของเล่นของเธอเถอะนะแล้วเธอมาเล่นของเล่นแพงๆแบบเนี้ยเดี๋ยวมันจะพังหมดอ่ะ มือถือ นักเรียนจน
ปวดหัวปวดหัว
อ้าวครูทำไมถึงกลับมาเร็วจังเลยล่ะคะ
ประชุมเสร็จแล้วค่ะ
เอาไม่ไปชุมต่อเหรอคะครู
โอ๊ยจะประชุมอะไรทั้งวี่ทั้งวันคะสอนเสร็จก็ชุมชุมเสร็จก็มาสอนสิคะอ่ะนักเรียนคะเดี๋ยวนะคะครูจะมีไลน์กลุ่มของห้องเราค่ะเพราะว่าเวลาครูเนี่ยแอสไซงานส่งงานอะไรเงี้ยบางทีมันส่งเป็นรูปเป็นอะไรเสียงเสริมภาพอะไรเงี้ยใช่ไหมคะจะได้สะดวกค่ะให้นักเรียนทุกคนนะคะเอาโทรศัพท์ขึ้นมา add ไลน์กลุ่มของห้องเราเลยค่ะเร็วค่ะ
ครูคะโทรศัพท์หนู add ไลน์ไม่ได้ค่ะ
ทำไมจะ add ไม่ได้ไม่ได้โหลดแอปหรือเปล่ามันนี่ครูทำให้ อาจุย เออ นี่อะไรคะลูก
อันนี้โทรศัพท์ไงคะครู
ฮะนี่โทรศัพท์เธอเหรอ
ครูไหนคะโทรศัพท์อยู่ไหน
ก็นี่ไงโทรศัพท์
โห นี่คือโทรศัพท์เหรอคะโหแล้วปุ่มนี้เอาไว้ทำอะไรคะโทรศัพท์มันต้องมีปุ่มด้วยเหรอคะ
คือเอ่อโทรศัพท์เนี่ยนะคะมันก็มีปุ่มแบบนี้แต่ว่ามันเป็นแบบของโบค่ะโบราณคุณครูใช้ตอนที่คุณครูยังเป็นนักเรียนนะคะอ่ะอันนี้ของของใครคะของแม่หนูใช่ไหม
อ้าวของโบราณ
ของยายหนูค่ะ
เออของยาย
คุณยายโตแล้ว คุณยายก็เลยให้หนู
คุณยายโตแล้ว
อะไรให้หนู
คุณยายน่าจะแก่แล้วมั้ยให้หนูเหรอคะโอ้ดีดีค่ะ
นักเรียนรวยมาละชาฉันจะให้เธอเห็นเองนะว่าโทรศัพท์ที่แท้จริงต้องเป็นยังไงนี่โทรศัพท์ที่แท้จริงต้องเป็นแบบนี้นะนัชชานี่เห็นไหมนี่ ไอโฟน สิบสอง รุ่นใหม่ล่าสุดนะจ๊ะอ่านี่แล้วก็ add ไลน์ได้โทรได้นี่เห็นไหมดู YouTube ได้เธอรู้จัก YouTube ไหมเนี่ยไม่น่าจะรู้จักโอ๊ย
อุ๊ยเห็นไหมนี่เด็กหญิงพิมพ์
ค่ะครู
เธอไม่บูลลี่เพื่อนแบบนี้นี่เธอมีเงินมีฐานะซื้อข้าวของก็ไม่มีสิทธิ์มาบูลลี่คนอื่นอย่างนี้นะนี่นัชชานะถึงแม้เขาจะไม่มีตังค์นะข้าวของเขาเสื้อผ้าบริจาคข้าวของก็เก่าอย่างเงี้ยแต่เขาเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนทำการบ้านครบสอบก็ได้คะแนนดีมีความตั้งใจสูงมากค่ะ
เหรอคะคร
นี่ไม่อยากจะพูดกับเธอแล้วนัชชาไม่เป็นไรนะคะอ่ะพักกินข้าวได้ค่ะครูหิวแล้วเนี่ยอ่ะพักกินข้าวเดี๋ยวเจอ้กันตอนบ่ค่ะ
ู เย ค่ะครูอาหารกลางวัน นักเรียนจน เออนัชชากลางวันนี้เธอจะกินอะไรเหรอ ไหนดูสิ
นี่
ไหนเอานี้ช้อนแล้ว อันนี้ข้าวแล้วกับเธออยู่ไหนอะฮะอย่าบอกนะว่าไข่ต้มฟองนี้ฟองเดียวอะ
ใช่แล้วฉันกินข้าวกับไข่ต้ม
ฮะกินข้าวกับไข่ต้มเป็นอาหารเหรอโอ้ my god เดี๋ยวฉันสั่งพิซซ่าก่อนนะฉันจะสั่งพิซซ่ามากินนะวันนี้เธอจะกินพิซซ่ากับฉันไหมล่ะนัชชา
ไม่เป็นไรฉันกินข้าวกับไข่ต้มดีกว่ากินข้าวกับไข่ต้มมันอร่อยมากกว่า
นักเรียนรวย ฮัลโหลค่ะพิซซ่าใช่ไหมคะจะสั่งพิซซ่าค่ะคือมาส่งที่โรงเรียนได้ไหมคะเออเร็วๆเลยนะคะหนูไม่ชอบรอใครอะค่ะอืมโอเคค่ะ อ้าวนัชชาทำไมไม่กินข้าวไข่ต้มของเธอที่เธอบอกอร่อยแสนอร่อยล่ะหรือว่ารอกินพิซซ่ากับฉัน
ไม่ใช่ฉันเลิกกินข้าวพร้อมเธอ
อ๋อโอเคโอเคโอ้ยกว่าจะมาได้รอครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย อานัชชามาเรามากินข้าวพร้อมกันนะ อาเจ๊ นัชชาแมลงสาบแมลงสาบอยู่ในพิซซ่าทำไงดี โอ้ยน่ากลัวมากน่ากลัวมาก เดี๋ยวแล้วแบบนี้เราจะกินอะไรเป็นข้าวกลางวันล่ะโหหิวมากเลยเนี่ย
พิมแบ่งไข่ต้มกินกับเราก็ได้
ฮะให้ฉันกินไข่ต้มเนี่ยนะ
ก็เห็นเธอบอกว่าเธอหิวไง
เออก็ก็ใช่อะฉันหิวแต่ถ้าให้กินไข่ต้มมาฉันไม่กินดีกว่า
รีบกินเถอะฉันแบ่งให้เธอครึ่งหนึ่ง
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันน่ะไม่กินไข่ต้มแต่ ปวดท้องนัชชาเธอจะให้ฉันกินไข่ต้มจริงๆเหรอ
จริง
อืม ปวดท้องกินก็ได้เดี๋ยวเสียน้ำใจอ่ะ เกิดมาไม่เคยกินอะไรที่มันอร่อยขนาดนี้มาก่อนเลยอ่ะนัชชาอุ้ยขอบคุณมากเลยนะนัชชา
ฉันบอกแล้วว่าอร่อย
อร่อยจริงๆด้วยงั้นอันนี้ฉันกินหมดเลยนะ อร่อยมากนึกไม่ถึงเลยว่าแค่ไข่ต้มมันจะอร่อยขนาดนี้เเดี๋ยวนะนัชชาว่าแต่ทำไมเธอถึงแบ่งไข่ต้มให้ฉันน่ะในเมื่อฉันก็ดูถูกเธอมาตลอดว่าเธอมาตลอด
ก็เพราะว่าฉันคือเพื่อนใจดี
เดี๋ยวอาจี <laughs> เพื่อนใจดีเหรอ
คุยอะไรกันคะเพื่อนใจดีอะไร
อ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรหรอกค่ะครูก็นัชชาเขาแค่แบ่งไข่ต้มให้หนูอะค่ะ
อ่าเห็นไหมเนี่ยวันนี้ทั้งวันนะครูก็จะดูเห็นแล้วแหละแล้วครูก็จะสอนเธอว่าถึงจะรวยเงินเยอะแค่ไหนหรือว่าจะจนไม่มีเงินเนี่ยก็เป็นคนเหมือนกันคุณค่าของคนไม่ได้อยู่ที่เม็ดเงินไม่ได้อยู่ที่เงินเยอะเงินน้อยแต่คุณค่าอยู่ที่ภายในอยู่ที่น้ำใจเห็นไหมนะชาเขาไม่มีเนี่ยเขายังมีน้ำใจที่จะแบ่งให้เธอเลย
เออ ค่ะครู
อ่าฉะนั้นเนี่ยคนเรานะดูกันไม่ได้ดูที่เงินภายนอกดูที่จิตใจภายในเข้าใจไหมคะ
ค่ะคร
นี่ไงเพื่อนใจูดี ดีใช่ไหมคะ
เพื่อนใจดีขอบคุณเธอมากเลยนะนัชชา
ไม่เป็นไรพิมพ์
อืมเด็กดีน่ารักจริงๆเลย